สวัสดีครับผม ก็มาอยู่กับช่องบิ๊กบอส หนุ่มอิสานเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ กลับบ้านนะครับ เพราะว่า ผมก็เอา KR มาใช้งานนะครับผมช่วงนี้ ก็ไม่มีรถที่จะใช้นะครับผม แต่ถ้าไม่มีรถใช้มันก็ไม่เชิงนะครับผมมันก็มีอยู่หรอกนะครับผมแต่ว่ารถมันไม่พอมือนะครับผม ผมขี่ RC มันไม่พอมือก็เลยเอาบักเผาผลานออกมาขับนะครับ โอ้ทาง KR คันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนอะไรไปนิดหน่อยนะผมเปลี่ยนอะไรแล้วก็ เสริมนู่นเสริมนี่นิดหน่อยนะผม อุ้ยทาง คลิปนี้ก็รีบหน่อยนะครับ จะไปล้างรถด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันจะค่ำนะครับ นี่ก็คือขับแบบว่าไม่ได้เปิดนะผมว่า คงไม่ได้เปิดนะครับถ้าเปิดมันจะดึงรถเร็วเกินไปนะครับ เดี๋ยว มัน แบบว่ามันจะสะบัดได้นะครับ ไปดึงรถดึงออกจากรถนะครับ เพราะว่าผมเคยขับแบบว่าเปิดมันจะดึงแล้วก็แบบว่าดีดรถมันดีดเลยนะผมว่า ไปเลยไปที่รถนะครับผมมันไม่ไปครับ ตามก็โอ้ย แก้เติมนะครับ ครับผม โอ้ย นะครับผมท่านผู้ชม สับเกียร์5ยกเลยนะครับผม โอ้ ทีแรกไม่เคยผมไม่เคยสับแบบนี้นะครับผม ยกให้ผมเฉย โอ้ยเสียวเบิดเสียวอาบๆเลย นะครับผมอาจจะมีคำหยาบนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ วาล์วมันเปิดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมก็เลยไม่อยากขับให้มันเปิดเท่าไหร่อุ้ยบ้าเกือบขูด อ้าวเกียร์ได้ละดิ นะครับผม นี่ก็คืออารมณ์การขับแบบที่ แบบว่าไงล่ะ แบบที่เวลาวาล์วมันเปิดนะครับผมก็คือตัวนี้วาล์วมันเปิดเกียร์4นะครับผม ผมขับ4หรือขับ5เมื่อกี้ไม่รู้นะครับผมช่างมันเถอะแต่ว่าตอนสับมัน น่าจะไม่สับ5นะครับผมขับเกียร์4ไม่เกียร์4ก็เกียร์5อ่ะน่าจะเกียร์4นะครับผม ผมสับเกียร์4ขึ้นเกียร์5มันโดดนะครับผมโดดก็เลยนะครับผม โอ้ โดดเฉยว่ะ <laughs> ผมก็ไม่เคยแบบ อันนี้นะครับผมท่านผู้ชม จะชนพื้นไหมเนี่ย นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวดับรถก่อน นะครับผมก็เมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดคำหยาบออกเลยนะครับผมตัวนี้ มันอุทานมาตกใจไปว่าอุ้ย <laughs> ยังประมาณนั้นนะครับ นะครับผม พูดถึงไหนแล้วนะครับนะครับผม ก็เมื่อกี้นะครับผมตอนผมลงเกียร์นะครับผมจำไม่ได้ว่า ผมขับมา ใช่นะครับผมลงเกียร์5น่าจะเกียร์5ไม่เกียร์5ก็เกียร์4นี่แหละนะครับผมเพราะว่าผมจะแซงรถ รถคันสีขาวเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่ารถอะไรรถโตโยต้าหรือเปล่าหรือวีโก้ หรือ รถอะไรวะช่างมันเถอะนะครับผม เอาเป็นว่าเป็นกระบะสีขาวเมื่อกี้นะครับผม ก็คือว่าผม สับแล้วก็บิด รอบวาล์วมันเปิดนะผมตลอดสุดทางที่ผมขับมานะครับผม จนมาถึงกระบะคันนั้นนะผมขับเกียร์6มานะผมมันเร่งอยู่แต่ว่า ผมคุมให้วาล์วมันเปิดนะผม แต่ถ้าหลังจากวาล์วมันเปิดมันจะเป็นอาการแบบที่เมื่อกี้เลยนะครับผม มันจะเอารถไม่อยู่นะผมก็เลยไม่อยากนะผมก็ไม่กล้าขับรถเร็วเท่าไหร่นะครับผม ก็ สับตอนวาล์วเปิด ไม่รู้ว่าสับ5หรือสับ6นะครับผมแต่ว่าตอนนั้น ล้อหน้ามันกระตุกขึ้นเลยนะครับผม มันยกขึ้นเลยนะครับผมท่านผู้ชมโอ้ผมไม่คิดว่ามันจะยกนะครับ มันเพราะว่ารอบมันรถมันรอบปลายแล้วนะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะยก สับแล้วมันยกเฉยผมก็เลยโอ้ ใจผมหายหมดเลยนะครับผม ก็ นะครับผมแล้วก็ผมได้พูดไปว่าผมได้อัพ นู่นนี่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับนี่ แผ่นบางคาบูนะครับผมเป็นแผ่นอะคริลิกใสตัวนี้โดนคราบน้ำมันนะครับ นั่นแหละ ตัวนี้โดนคราบน้ำมันเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวปิดนะครับผมปิดอันนั้น ปิด อันนี้เห็นไหมครับนี่ อุดสายวัดรอบนะครับผมก็เป็นใสนะครับผมเป็นแผ่นอะคริลิกผมเอามาตัดเอานะครับผมเดี๋ยวผมจะล้างรถนะครับผม เดี๋ยวจะเช็ดให้ดู มันเท่มากนะครับผม เพราะว่าใส่แล้วมันค่อนข้างสวยเลยนะครับผม นี่นะครับ ปั๊บเช็ดปุ๊บขาวๆนะครับ เพราะมันต้องล้างนะครับผมมันโดนคราบน้ำมันเช็ดไม่ออก ก็เดี๋ยวค่อยไปล้างนะครับผม ผมว่าจะจอดไว้แล้วล่ะมันกินน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวเช็คน้ำมันก่อน ก็คือว่าสาเหตุที่ผมได้เอาออกไปขับนะครับผมท่านผู้ชม ก็คือว่าตามจริงอ่ะผมขับ RC นะครับผม โอ้น้ำมันยังเหลือนะครับผม ผมขับ RC 100นะครับผม RC 100คันนี้ นะครับเนี่ย คันนั่นเหรอครับคันในบ้าน แต่ว่าเวลาแซงนะครับผมมัน รู้สึกว่ามันจะอืดๆนิดนึงนะครับผมรถเดิมนะครับผมก็เลยแบบว่า เวลารีบนะครับผม กินแคบหมูด้วยนะครับผม เวลารีบ มันเร่งมันจะแซงไม่ขึ้นนะครับผมเวลาเครื่องร้อนเนาะ RC มันท่อตันด้วยนะครับผม ก็ไม่มีเวลาทำนะครับผมคันนั้นเป็นของพ่อนะครับผมส่วน RC ผมก็คลัตช์มันลื่นขับไม่ได้อีกต้องเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ ผมก็เลยแบบว่า พอดีเลยเอาบักเผาผลานออกมานะครับผมแล้วก็มาถือว่าเป็นการ run-in เลยนะครับผม แบบว่าขับกลับไปมาเนาะถือว่าเป็นการ run-in ไปเลยนะครับ ก็ พอได้นะครับผมพอได้อยู่ แต่ว่าคนที่ขับตามหลังหน้าควันก็น่าจะแบบว่า เต็มอยู่ <laughs> ควันมันก็พอมีบ้างนะผมเพราะว่าผมผสมไว้หนานะครับผม เพราะว่า รถทำใหม่เนาะผมไม่กล้าผสมเล็กเท่าไหร่ รถคันนี้เป็นรถผสมถังนะครับ แล้วก็ก๊อกน้ำมันนะครับผมลงเต็มตลอดนะครับผมเพราะว่าผมทำเป็นก๊อกตรงนะครับ ก๊อกถาวรนะครับผม เชื่อมก๊อกตรงถาวรนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมประมาณนี้นะครับผม จะ ถอดกระเป๋าออกนะครับผม เพราะว่ามันค่อยเช็ดง่ายนะครับผม กระเป๋าผมก็ถอดออกนะครับ เพราะว่า ตามจริงผมขับคันนี้มา ก็ได้สักประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับผม ก็ขับเกือบทุกวันนะครับผมขับไปกลับมานะครับผม กลับไปที่ร้านนะครับผมแล้วก็กลับมาที่บ้าน ระยะทางก็5 กิโลนะครับ ไปกลับมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าผมก็ขับเล็กๆนะวันนี้ผมทำคลิปก็เลยแบบว่ามีคนบอกว่าลองจับ GPS ดูนะครับผมอะไรนู่นนี่ดู ผมก็ไม่กล้าจับนะครับผมไม่กล้าขับ ผมไม่กล้าขับรถเร็วนะครับผมอันนี้คือพูดจริงๆเลยผมไม่กล้าขับรถเร็ว วาล์วเปิดตอนมันกระตุกผมเอารถเกือบไม่อยู่นะผมตกใจนะครับผม ก็ ถ้าจูนอะไรมันก็โอเคนะครับผมแต่ถ้าวิ่งผมก็คิดว่า น่าจะวิ่งนะครับผม จากเท่าที่ดูแล้วเวลาวาล์วเปิดเนี่ยมัน โอ้ สมคำล่ำลือนะครับผมคาวานะครับแต่ว่าพวกเทน่าอะไรบักดำนะครับผม บักดำตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูนะครับผม ตัวนี้ก็คือผม เป็นที่นอนนะผมแล้วก็เป็นรถ พวกอะไรบางคันนะครับ นี่นะครับผมงานผมนะครับผม นี่งานผมเต็มเลย จะให้ดูนะครับ นี่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือการบ้านของผมเลยนะครับผม แบบว่ามันตีงคิงบ่ได้เลยนะครับผมเนี่ยบักดำก็จอดอยู่นี่นะครับ ไม่มีใครใช้นะครับผม คันนี้ผมก็ไม่เคยขี่หมดปลอกนะครับผมแต่ว่าเวลาไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมอัดหมดปลอกผมอัดได้อยู่นะครับผมเพราะว่าปลายมัน ถ้าไม่ส่งอะนะครับผมก็ขี่อยู่แต่ว่า มันตันนะครับผมสเตอร์ตัวนี้มันตันนะครับผมมันเป็นสเตอร์เบอร์เล็กนะครับผมมันจะตันนะครับผมเป็นสเตอร์ต้นนะครับผมมันวิ่งปลายไม่ได้นะครับผม เป็นรถต้นนะครับแต่ว่าเครื่องมันวิ่งทิปได้นะครับผมคันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะล้างบักเผาผลานนะผมจอดแล้วก็ประกอบ ก็ขับจอดอยู่นี่แหละครับผม ว่าช่วงนี้ก็โควิดนะผมไปไหนไม่ได้ยกเว้น <laughs> มาซะ ยกเว้นจากว่าผม กลับร้านนะผมกลับร้านแล้วก็มาที่บ้านนะครับ ประมาณนี้ครับผมกับอะไรที่ครับอัปเกรดไปก็ มีแค่อะคริลิกใสนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวก็ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ ขับรถกลับบ้าน นะครับ แขน